สวัสดีท่านผู้ชมครับผม เดี๋ยววันนี้ผมมา ดูรถไถของลุงรวยครับ รถแทรกเตอร์ฟอร์ด 500 นะครับผม โอ้ เดินหน้าถอยหลังให้ดูครับ โอ้ ลุงรวยบอกว่ารถยังแรงอยู่ครับ เดินหน้าถอยหลังให้ดูครับผม โอ้โห เอา <laughs> โอเคครับผมแหมออกมาจากโรงรถโอ้โหแรงเหลือเกินนะครับ เอาเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับลุงรวยหน่อยนะครับผม
ครับ
เอาสวัสดีอีกครั้งครับผมสวัสดีครับ
ทาลี ครับผม ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ได้ออกมา
ชมแล้ว
<laughs> ให้ชมนะครับผมสำหรับ FC ที่ ติดตามทางช่อง YouTube ช่องเพจนะครับผม ก็ลงขายนะครับลงขายก็มีคนสนใจแล้วก็ FC พี่น้อง ให้การติดตามพอสมควรนะครับสำหรับรถไถ เจ้า ฟอร์ดนะฟอร์ดเป็นรถ
ก็
ไถรุ่น เขาเรียกว่ารถบุกเบิกนะลุงเนาะ
T5 บุกเบิก
เห็นเขาว่าเป็นของ5,000เนาะ5,000 ที 5
ถ้ามันมา T5 แต่มันลูกผสม
ลูกผสมเนาะ
แต่ใช้ปั๊มมันใช้ปั๊มของ 6,000 ที่ผมซื้อใส่อ่ะ
นี่ อ๋อเอางี้มาคุยกันลุงมาตรงนี้หน่อย
ครับ
รถไถตัวนี้ออกมาปีไหนครับผม
ไม่แน่ใจนะมาอยู่กับผมในปีที่5แล้วปีนี้
ปี ที่5 ปีแล้วมาอยู่กับลุง
5ปีแล้วมาอยู่กับผมเนี่ย
ซื้อมาตอนนั้นเท่าไหร่
37ครับ
370,000ซื้อมาจากไหนเนาะ
จากทนายชาญชัยที่อยู่
อ๋อ
ของไอ้ชาญชัย
ครับ
ข้างฝั่งสี่แยกอุตเอส
แต่ สภาพรถก็โอเคอยู่นะยังดูดีอยู่นะครับ ซื้อมาลุงโดยมากลุงรวย
คือผมเปลี่ยนใหม่เยอะ ตัวผ่านดันดินนี่ผมก็ทำขึ้นมาใหม่นะนี่
เดี๋ยวก่อนนะ ลุงรวยปกติคันนี้มันจะใช้
ครับ
ทำอะไร
ก็
5 ปีเนี่ย
ส่วนนาปีก็ตั้งแต่มกรานี่จะไถบุกเบิก กบตอสางไง
โอ้5 ปีก็คือ
ไถเฉพาะ
ทำงาน
ตั้งแต่ น่าจะปลายมกราถึงพฤษภา พอหวานแล้วก็จอดเลยคันนี้ ไม่ทำไหม
อ๋อ ไม่ได้ไปบุกเบิกปลูกมันปลูกอะไรไถ
ไม่จอดเลยครับอยู่กับผม 5 ปีทำแค่นั้นแหละ
ดิน ก็ไถทั่วไปปกติ
ใช่ใช่
ดินทรายธรรมดาเนาะ
ดินทรายธรรมดา ยังไม่ได้บุกเบิกอะไรดันอะไรมากมายไม่
ไม่ได้ไปบุกเบิกเหมือนแถวพวกที่เขาใช้งานตามภูตามเขานะ
ไม่ ดินทรายธรรมดาบ้านเรา
ครับ ทีนี้เอามาเสร็จ รถคันนี้นี่ลุงมีการดัดแปลง เสริมแต่งอะไรอีกไหม
ไม่ผมก็มาซ่อมบำรุงคือตัว คานดันเนี่ยมัน
หนึ่งก็คือชุด
คานชุดคานดันนี่เปลี่ยนใหม่ทำใหม่หมดเลย
คานผ่านหน้า
ครับ ชุดดันเนี่ยท้ายหมดแล้วก็
ทำไม
ครับผมแล้วก็ตัวนี้ยกปั๊มไม่ขึ้นยกแล้วมันลงยกแล้วมันลง
อ๋อเดิมคือยกปัญหาของเขา
ใช่ ใช่มาอยู่2 ปีแรกนี่ไม่ได้เรื่อง พอปีที่3ผมเอาจากลพบุรีมาทำเฉพาะชุดเนี้ยชุดฝาแคนยกทั้งหมดเนี่ย
ช่าง
รู้สึกว่า67,000
ซ่อมไปนะ
67,000 ใช่ยกเลยทั้งปรับนี่ แล้วปั๊มตัวนี้ก็อีก 6,000 ก็ตกไป 70,000 กว่าเฉพาะชุดนี้
ปาด67,000
ใหม่เลยครับตัวนี้ของมาจากลพบุรีใหม่
ของใหม่เลย
ยังมีเบอร์มีอะไรแชทไลน์กันเล่นตลอดครับ
เช็คได้เลยเนาะ อ๋อ
แชทไลน์กันมาถามเรื่อยว่ารถเป็นยังไงอะไรยังไง
เปลี่ยนชุด
ใช่ชุดฝาตัวนี้เปลี่ยนหมดเลยครับ
ชุดฝาเนาะ
เนี่ยชุดฝา
แล้วชุดเฟืองอะไร
ไม่เฉพาะท่อนบนเนี่ยหมดเลย
ชุดฝาเนี่ยไป60,000เกือบ60,000 นู่น
ถามเลยครับ <laughs> ถามเลยครับ60,000ครับ
โอ้โห
แล้วปั๊มตัวนี้ยกที่ก็มามัน
อืม
ค้าง
อ่า
ผมก็โทรไปบอกว่าทำไมพี่ช่างทำไมปั๊มมันชอบค้างอ่ะปั๊มยกผานหน้า
อืม
เขาก็เปลี่ยนมาใหม่อีก6,000ครับ เนี่ยเฉพาะชุด
อ๋อ ครับ
ตับเนี่ย6,000ใหม่
คือ
ครับ
ตัวนี้มันสำคัญก็คือชุดยกผานหลัง
ผานหลังคือ ใช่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 ถูกแล้วตัวนี้
โอ้ ชุดผานหลังไหม
ใช่ชุดผานหลังตัวนี้ตัวนี้ผานหน้า
อ่า อ๋อมันเป็นปั๊มในตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมควบคุมทั้ง
ครับอันนี้คือผานหน้าตัวเดียวตัวคือตัวนี้อันนี้ปั๊มหลังจะอยู่ในนี้
อ๋อ ครับ อืมทีนี้พอทำเสร็จแล้วก็คือ
ไม่รู้ ผมขายไปยังนะไอ้ ตัวนั้นไอ้ตัวเก่าที่ผมถอดออก
ของเก่าใช่ไหม
ในของเก่า น่าจะโละไปหมดแล้วมันหลายครั้งแล้ว
โอ้น่าจะขายเส้นเหล็กไปแล้วแหละ
แต่ก่อนผมเคยวางอยู่
เอาไม่เจอไม่เป็นไร
ไม่เจอก็ไม่เป็นไรเจอขาย
เอาทีนี้คือทำเสร็จแล้วเนี่ยข้อดีของก็คือ
ครับคล่องยกผานหลังนี่คล่องคือไม่มีการตกเลยฮะ
ก็ยังไงอย่างนั้นเลย
ยกทิ้งไว้ข้างคืน2 วันยังไม่ตกเลยดับเครื่องนะ
อ๋อ โดยมากที่เราไปเห็นฟอร์ดเนี่ยที่เขาขายมือสองกันเนาะ
ครับ
ยกขึ้นมาแล้วก็ตก
ใช่อันนี้ไม่มีตกครับ
อืม
เรายกไม่ต้องเร่งเครื่องเลยครับ
ยกไปต้องเร่งเครื่องเลย
ไม่ต้องเลยเครื่องติดก็ขึ้นครับ
แล้ว เครื่องก็ไม่ดับด้วยเนาะ
เครื่องไม่ดับครับ
อืม โอ้โห
ไม่มีรั่วซึมหรอกฮะสบายเลย
ผ่าน พวกนี้มันต้องปรับตั้งไหมลุง
ได้หมดครับปรับตั้งจะเอาละไงแล้วอยู่ที่การใช้งานของเราว่าจะเอาแบบไหน
อ๋อ อ๋ออ๋อ อืมได้หมดเลย
ยกใช่เพราะมันทุกอย่างใช้ได้หมดครับ
อืม ครับ นี่ครับ
ทุกอย่างใช้ได้หมดเลยครับ
อืม ผานตัวนี้เป็นผาน7ขนาดเท่าไหร่
ฐาน7 24
นี่24บ่
ใช่
โอ้ใหญ่มานะ
24หรือ26 26ครับ26ไม่ใช่24ครับ 26 26 ครับ24จะเล็กกว่านี้
26ใช่ 26 24เป็นของ L50 ตัวนี้เป็น26ผานใหญ่
26ผานใหญ่
ทำไมผานเหมือนไม่ค่อยได้ใช้เลยเนาะ
ผานเปลี่ยนได้เพิ่งปีที่แล้วได้200กว่าไร่เอง
อ๋อเปลี่ยนผานมาแล้ว
เนี่ยของเก่าครับเนี่ยเปรียบเทียบได้เนี่ยของเก่า
อัน นี้ของเก่าเนาะ
ใช่ครับนู่นที่ทิ้งไว้ก็ของเก่า
ไอกี่ใบเนี่ย
ผมเปลี่ยนใหม่5 ใบครับ
5 ใบใหม่เลย
ครับ ใหม่ 5 ใบ
ผานใหม่ แล้วขี้เมาไปไหนลุง
ที่มาเอานนครับ
อยู่นู่นเนาะอ๋อยังอยู่ยังอยู่
ครับผมเดี๋ยวจะใส่แล้วรถมาจอดตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะใส่
อ๋อใส่ให้จบเลยเนาะ
ผมถอดเอาไปเปลี่ยนลูกปืนแล้วก็เกลียวมันเสียครับเกลียวที่ผมเลยเอาไปให้ช่างเขากึงให้ที่จำเป็นต้องถอดออกไป
อ๋อ ครับครับ เอาเดี๋ยว
เกลียวตัวล็อก
ชุดผานนี่รับประกัน 100% แล้วนะครับ
เลยผมยังไม่ได้ นี่ ครับ
ชุดผานระบบไทยระบบอะไรนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวลุงมาทางนี้หน่อย มาดูยางเขาหน่อยครับผม
โอเค
ยางนี่อัดดอกมาหรือว่าเดิมๆครับผม
ยางคือสภาพสวยมาก เดิมๆครับเดิมๆมาเลยมายังไงก็มาอย่างนั้น5 ปีแล้วอยู่แค่นี้อันนี้ที่มันเป็นอย่างนี้คือลูกชายเอาไปลากเทรลเลอร์
อ๋อ อ๋อ อืม
เพราะวงเทรลเลอร์กับรถเล็กกับรถใหญ่เทรลเลอร์มันเลยหมุนองศาไปก็โดนเลยถลอกไปหน่อยๆครับดูข้างในกับข้างนอกนี่ผิดกันเยอะครับ
ครับ อ๋ออันนี้เป็นลากเทรลเลอร์มา ใช่ใช่ใช่โอ้โห
มันจะโดนเป็นบางล้อครับ
โอ้ยางดอกเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยเนี่ยเนาะใช้ก็ยาวเลย
อีก 30 ปีครับยาวๆ
อันนี้มีเวทมาด้วยนะ
<laughs> ครับติดมาอย่างนี้ครับเดิมๆเปลี่ยนครับมัน
มีเวท โอ้โหน็อตใหม่เลยลุงนี่ น็อตใหม่เลย
คือว่าผมเป็นคนซ่อมเลยแล้วซ่อมให้ถึง
ซ่อมเนาะซ่อมไม่ถึงก็อึดอัด
ใช่มันเกลียวมันหวานอยู่2 ตัวผมเลย
ยกใหม่เลย
ยก
อ๋อ
ตัดทิ้งเปลี่ยนใหม่หมด
นี่ครับ เออ พวกนี้ระบบอะไร มีระบบอะไรบ้างเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะ
ไม่มีอะไรครับตัวนี้ก็
อันนี้อะไร
พวกไอ้ PTO
PTO
PTO แต่มันต้องใช้ปั๊มของ 5,000 ถึงจะใช้ได้ถ้า
อ๋อ ถ้าจะใช้ PTO เนี่ยต้องไปทำอะไร
โอ้ มันใช้ไม่ได้กำเนิดมาแล้วไงครับ
อ๋อครับครับก็คือตัดไปเลย
กำเนิดที่ก่อนผมมาก่อนอยู่กับผมนี่มันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
ก็ใช้ไม่ได้ อ๋อแต่เกียร์ก็ปกติเนาะเกียร์
โอ้ปกติครับได้ปกติ ตามที่เคยโลไฮปกติครับ
low high อะไรปกติ ยกผ่าน
ปกติใช้ได้ปกติ
หน้าปัดเขาก็ประมาณนี้เลย
อันนั้นปัดคือไม่มีอะไร
อันนี้เกรดอะไรเนี่ย
อันนี้เกวัดชาร์จเครื่องชาร์จไม่ชาร์จ
อ๋อไดชาร์จ
ไดชาร์จ
นะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อเรียบ T5 นะครับผม
พวงมาลัยนี่เบาหวิวเลยเบามากครับเนี่ย
power ด้วย อ๋ออ๋ออ๋อ
ชุดนี้ ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วแต่มันรั่วซึม
นี่นะ
ครับมันรั่วซึมผมเปลี่ยน
ดีครับ
ใหม่ไปแล้วไม่รู้ช่วย
<laughs> ลุงรวยนี่ เช็คหมดเลยครับเช็คหมดเลยนะ แล้วก็คานก็เป็นคานใหม่แล้วรวมไหมลุง
นะครับ
ชุดผานน่ะรวมไหมสลัก
ไม่หลวมครับไม่หลวมไม่หลวม
ยังแน่นอยู่นะ
แน่นติ๊กเลยครับ
เลยมากกว่าปี
แต่ถอดได้ ไม่
โอ้ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
มีหลวมครับ ยึด
อันนี้เดี๋ยวดูรอบคันเดี๋ยวเราดูรอบคันนะครับผม เห็นเขาว่ามีกรองนอกกรองในกรองอะไร
อ๋อตัวนี้ของน้ำมันเครื่องอันนี้ของ
<laughs> เออ
น้ำมัน
อันนี้กรอง
ท้ายกรอง
อ๋อ
ท้าย
มีกรองหลังไหมกรอง
กรองหลังเนี่ยกรองพวกไฮดรอลิกระบบข้างหลังนี้ทั้งหมดคืออยู่ตรงนี้ตัวเดียวครับ
ครับ มีตัวเดียว สงสัยก็
แต่ก่อนมันอยู่ตรงนี้ครับตอนนี้ก็ มันเกะกะ
ทำไม
ก็ดัดแปลงมาอยู่นี่
อ๋อ
แต่ก่อนอยู่นี่ครับ
ครับอยู่ตรงที่เท้าเราเนาะ
เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ด้านซ้ายใช่พวก
ครับ
แต่ผมวันนั้นผมดูผมไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าถ้ามันเป็น1150ให้ตัว G ตัว C อะไรของเขาที่เขานี่มา
อ๋อ อันนี้คือรหัสเขาใช่ไหมเนี่ย
ก็รหัสเขาครับผมไม่เข้าใจว่ามันคือยังไง
เดี๋ยวดู ใครดูเป็นก็คอมเมนต์กันหน่อยว่ามันเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับผม
มันจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเขาบอกว่าไอ้ที่ดูวันนั้นน่ะผมมาดูแล้วทั้งเกียร์ทั้งอะไรมันของ 6,000 ทั้งหมดเสื้อของมันครับ
อืม
ถ้าดูไป
อ๋อ
ถ้า ระบบเกียร์มันจะอยู่ฝั่งโน้นครับมันจะมีเหมือนกันอยู่ตรงนี้
อ่า
ฝั่งโน้น
เขาว่า6,000
มันตัวหน้าซีหรืออะไรเดี๋ยวนี้ผมไม่เข้าใจอ่ะ
เอาใครตาถึงก็ คอมเมนต์กันหน่อยครับผมว่าตัวนี้มันเป็นรุ่น5,000หรือรุ่น6,000นะครับ
เนี่ยถ้า 6,000 มันจะอยู่อย่างนี้แหละครับ เกียร์นี่ของ
อืม
6,000 เนี่ยเขาบอกว่าถ้า 6,000 จะอยู่นี่พวก จะอยู่อย่างนี้เขา
อ๋อ ชุดรหัสเขานะ
ใช่รหัสมันจะอยู่คนละข้างอย่างนี้นะรหัส
ครับ
แล้วไอ้ตัวนี้มันจะอยู่ตรง
อืม
เครื่องมัน
เนี่ย
ใช่เลยนี่มันจะอยู่อย่างนี้แหละเนี่ยเสื้อเรียบนะถ้าเสื้อลายมันจะอยู่อีกด้าน
เนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย เนี่ย 6015 BT5 เรือเรียบ
แต่มาไม่เคยมีปัญหาเลยนะพวกเครื่องเนี่ย จะมีแต่ระบบผ่านหลังที่ผมเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อ
แต่นั้นเลยคือชุดหนักเลย
นี่ก็จบแล้วแหละสรุปแล้วรถนี้ก็ผมว่าก็ใช้ได้งานปกติเนาะ
ครับก็เห็นอยู่ครับอยู่เมื่อกี้ <laughs> ก็
เอา
ไม่มีอะไรปกติ
ปกติครับผมระบบไฟอะไรยังใช้ได้ไหมเนี่ย
ก็ใช้ได้อยู่ครับ
อ๋อ
ไฟลงไฟเลี้ยว
คานหน้ามีร้าวไหม
ไฟหน้านี่ได้
อ๋อ
ไฟหน้ามันคือไปหลุดหมดแล้ว
ครับเอาไม่เป็นไรไฟ ให้รถแรง นะเดี๋ยวมาดูคานหน้าหน่อยครับ คานหน้าเนี่ยไม่มีหักนะไม่มีเชื่อมไม่มีอะไรเลย
ไม่มีครับ
คานหน้าล้อหน้าก็ยังโอเคยังใช้งานได้
นะแต่มันเสียอาจจะผมเปลี่ยนลูกหมากใหม่แล้วผมตั้งยังไม่เป็นมันก็เลยแบะอย่างนี้ เนี่ยลูกหมากนี่ผมเพิ่งเปลี่ยนใหม่ไป
อ๋อ
เนี่ยเปลี่ยน มันงอไงตัวนี้มันงอผมเลยเปลี่ยนใหม่ปั๊บมันจะเป๋นิดหน่อยครับมันแบบเป๋ๆอะรู้สึกว่ามันเป๋
อ่า ครับ
ผมตั้งไม่เป็นเพราะยังไม่ได้ใช้งาน
ผานก็ยังสวยอยู่เนาะผานยังโอเคอยู่
ก็เลยยังไม่ได้ทำงานครับ คือด้านหน้าเนี่ย
สีก็ยังสวยอยู่นะครับผมแล้วก็สมราคาด้วยนะครับ ก็ราคาก็ตั้งไว้ 230,000 นะครับผมต่อรองได้นะครับ ใครสนใจก็มาดูได้
มาลองขับได้
มาลองขับดูได้ครับผมก็ไวๆหน่อยนะเพราะว่าเห็นลูกค้าสนใจเยอะเลยนะครับ เอาสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ลุงสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ
ติดเครื่องดูซ้ายขวาหน้าหลัง
ติดเครื่องดูครับผม เอาก่อน เอาก่อน ไอ้ก่อนหน้านี้ที่สตาร์ทมันเป็นยังไงนะลุง
ไฟมันแรงครับ ไฟมันแรงจัดมันจะเป็นบางครั้งบางคราครับ
ไฟ ไดมันจะ
คือใช่มันกระโดดไป
ขัดใช่ไหม
ตัวนี้ผมเปลี่ยนมาใหม่เลยมันรู้สึกว่ามันจะแรงเกิน
อ๋ออ่ะ
แต่ไม่บ่อยนะครับนานๆที
ไม่บ่อยใช่ไหม
ไม่บ่อยครับ
อ่ะตัด
เพราะนี่เราพอชาร์จแบตมันแรงด้วยเราเพิ่งชาร์จแบตเต็มมาแล้วแบตมันแรงมันก็เลยอย่างนี้
อ่า อ่า อ๋อ ครับ เนี่ย
เนี่ยไฟมันแรงจัดมันเป็นแค่นี้แหละครับ มันได้เป็นไม่เป็นตลอดครับ
เดี๋ยวเราจะให้ลุงยกผ่านดู
อ๋อ นี่ไม่ต้องเร่งครับ
เดี๋ยวยกผ่านดูว่า
ผ่านหน้าใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวผ่านหน้า เดี๋ยวค่อยลอง ผ่านหลังนะ
ยกผ่านดูแบบไม่ต้องเร่งเครื่องเนาะ
โอเคครับอ้าวยกแล้วครับ
ยกแล้วครับ
ผมอยู่นี่ครับไม่ต้องเร่งครับ
อ๋อ
เนี่ย เครื่องเบาครับ
เครื่องเดินเบาได้เลยนะครับ
ไม่ต้องเร่งเลยครับไม่มีการว่าจะตก
สังเกตดูว่าไม่มีกระตุกนะครับผมเพราะว่าลุงแกทำมาดีนะครับผมพวกปั๊มพวกอะไรนะครับ อันนี้ยกผ่านให้ดูเลยนะครับ ไม่มีลงครับ เอาโอเค ผ่านหน้าครับผมผ่านหน้า เดินเบาอยู่ครับผ่านหน้า
ผ่านหน้าทีมกันเรื่องกัน
โอเค
นี่ครับ
ผ่านหน้าใช้ได้ เอาลุงเบิ้ลเครื่องให้ฟังเสียงหน่อย เดี๋ยวเบิ้ลเครื่องฟังเสียงนะครับ ควันยังไม่ขาวครับผม ควันยังไม่ขาวนะครับ เดี๋ยวเราดูแรงดันน้ำมันเครื่องหน่อยครับ เป็นไรวะ เครื่องยังแน่นอยู่ครับผม ไม่มีไอเลยนะ
ไม่มีครับ
โอ้ไม่มีไอเลย
เนี่ยดูนี่ก็ได้
ไอไม่มีครับผม
เนี่ยฝา
โอ้
ไม่มีแม้แต่ นิดเดียวครับ เครื่องนี่แน่นมาก
เครื่องแน่นมาก
ไม่ได้
นี่ครับ
ไม่มีให้เห็นแม้แต่นิดเดียว
โอเค โอเคลุงดับเครื่องเลย เอาก็ ทดสอบ การใช้งานเบื้องต้นนะครับผมส่วนใครสนใจก็มาดูได้นะครับผมสำหรับรถแทรกเตอร์ ฟอร์ดนะครับ คันนี้ 230,000 บาทครับผมใครสนใจก็รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้ครับ
ด่วนด่วน
ด่วนๆเลย <laughs>
<laughs> ก่อนที่จะเปลี่ยนใจ
ก่อนที่ลุงจะเปลี่ยนใจนะครับ
พอเจ้าของขึ้นแต่คันนี้ด้วย
<laughs> ตอนนี้ลุงรวยก็มีรถเกี่ยวนะครับผมคันนี้ ไอ้หนุ่มไฟไฟนะครับผมแล้วก็เครื่องอัดฟางแล้วก็รถเทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์ก็ประกาศขายไปแล้วนะครับผมนะเอา ยังไงก็ขอบคุณลุงเป็นอย่างสูงเลยที่สละเวลาให้เราได้รีวิวให้ FC ชมกันนะครับ
ครับผมครับ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันทางช่องเพจช่อง YouTube กันด้วยครับผม คลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ